สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dragon Raja กันนะครับมันเป็นเกมแนวแท็บๆที่
ไปไหนมา
อยู่ใน store จีน มันมันยังไม่ลง store ไทยนะ เพราะว่า มันเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะ แต่ถ้าใครอยากเล่นแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงแอปแท็บๆนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วกันนะครับ ทางเกมนี้มันจะมีบินได้แล้วก็ ก็นี่ไงของเรา แล้วมันก็ขับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเร็วเท่าบินหรอก นี่ ตัวผม ความจริงมีชุดกิโมโนแล้วแต่ไม่ ชุดกากเกินไม่ใส่ มันก็ก็ไปนะครับโอเค โอเค นี่นะ เล่นได้
You shouldn't allow poverty to limit your imagination, my friend.
แต่บางเกมก็น่าสนมากนะ กระตุกกระตุกนิดนึงแต่ว่าเล่นไปเกมแล้วเนี่ยมันจะยาว อันนี้คือว่าอันนี้คือจะมา เรียกว่าโชว์เฉยๆนะ ว่าคุณลงเกมนี้เหรอไม่ใช่จะมาเล่นให้ดูเลย แค่นั้นแหละ